กัณฑ์ที่ 8 กุมาร 101 พระคาถา กล่าวถึงชูชกผู้ผจญความลำบาก เดินทางมาถึงเขาวงกต รอให้พระนางมัทรีออกไปก่อน จึงเข้าไปขอสองกุมารจากพระเวสสันดร เมื่อคืนนั้น นางมัทรีได้ฝันว่ามีบุรุษกำยำล่ำสัน ถือดาบพังประตูเข้ามา ตัดแขนควักดวงตาและแหวกอกควักหัวใจ ชูชกเข้าไปหาพระเวสสันดร ได้ชักแม่น้ำทั้งห้า คงคายมุนาอจีรวดีสรภูมหิ เปรียบด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระกรุณาของพระเวสสันดร ชาลีกัณหาได้ยิน จึงไปซ่อน อยู่ในสระบัว พระเวสสันดรได้เรียกสองกุมารขึ้นมาขอให้เป็นสะเภาทอง พาพระองค์ไปสู่นิพพาน แล้วทรงยกสองกุมารให้ชูชก บังเกิดความมหัศจรรย์แผ่นดินไหว ชูชกผูกแขนสองกุมาร แล้วเฆี่ยนตีต่อหน้าพระเวสสันดร จนพระองค์เกิดบันดาลโทสะเกือบจะฆ่าชูชก แต่ก็ระงับได้ ชูชกจึงเฆี่ยนตีสองกุมารแล้วจากไป ข้อคิดคติธรรมในกันนี้ 1. อันความฝันนั้นมีดีทั้งดีร้าย ฝันสลายกลายเป็นจริงนี่ก็ฝัน ทั้งยามหลับยามตื่นคืนกลางวัน ใครมีฝันให้ฟันฝ่าคว้าเอาชัย 2. คนรู้จักการทำงานย่อมสำเร็จ 3. ต้องยอมและกล้าจึงจะเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง 4. ลูกหลานเชื่อฟังพ่อแม่มีแต่ความเจริญ จบกันที่ 8